ค่ะเช้าวันนี้นะคะเราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรม1ซามูเอลบทที่8ข้อที่10ถึง22นะคะ
ซามูเอลจึงเอาพระดำรัสทั้งสิ้นของพระยาเวห์มาบอกประชาชนผู้ร้องขอให้ท่านตั้งพระราชาท่านกล่าวว่านี่เป็นสิทธิของพระราชาผู้ที่จะครอบครองเหนือพวกเจ้าพระองค์จะเกณฑ์พวกบุตรชายของเจ้าและกำหนดให้ประจำรถรบและให้เป็นพวกพลม้า และให้วิ่งหน้ารถรบของพระองค์ แล้วพระองค์จะตั้งพวกเขาให้เป็นนายพันใน50ของพระองค์ให้บางคนไถที่ดินของพระองค์และเกี่ยวข้าวของพระองค์ และทำศัสตราวุธและเครื่องใช้ของรถรบพระองค์จะนำพวกบุตรสาวของพวกเจ้าไปเป็นผู้ปรุงเครื่องหอมทำครัวและอบขนม พระองค์จะเอานาสวนองุ่นและสวนมะกอกที่ดีที่สุดของพวกเจ้าให้แก่พวกข้าราชการของพระองค์ พระองค์จะชัก1 ใน 10ของข้าวและผลองุ่นของพวกเจ้าให้แก่พวกขุนนางและพวกข้าราชการของพระองค์พระองค์จะเอาพวกคนใช้ชายและหญิงและพวกคนหนุ่มๆที่ดีที่สุดของพวกเจ้าและลาของพวกเจ้าไปทำงานของพระองค์พระองค์จะชัก1 ใน 10ของฝูงสัตว์ของพวกเจ้า และพวกเจ้าจะเป็นทาสของพระองค์ในวันนั้นพวกเจ้าจะร้องทุกข์เพราะพระราชาผู้ซึ่งพวกเจ้าเลือกให้ครองพวกเจ้าแต่พระยาเวห์จะไม่ทรงตอบพวกเจ้าในวันนั้น อิสราเอลได้รับกษัตริย์ตามคำขอแต่ประชาชนปฏิเสธไม่เชื่อฟังซามูเอลพวกเขากล่าวว่าเราไม่ยอมเราจะต้องมีพระราชาปกครองเรา เพื่อเราจะเป็นเหมือนประชาชาติทั้งหลาย และเพื่อพระราชาของเราจะวินิจฉัยเราและนำหน้าเราไปและรบในสงครามให้เราและเมื่อซามูเอล ได้ยินถ้อยคำทั้งสิ้นของประชาชนท่านก็นำถ้อยคำเหล่านี้ไปทูลพระยาเวห์ให้ทรงทราบและพระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าจงฟังพวกเขาเถิด และจงตั้งกษัตริย์องค์หนึ่งให้พวกเขา แล้วซามูเอลจึงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าให้ทุกคนกลับไปยังเมืองของตน
ค่ะเช้าวันนี้นะคะอยากจะแบ่งปันในหัวข้อราคาที่ต้องจ่าย พวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลจึงมาหาซามูเอลและขอให้ซามูเอลตั้งพระราชาให้วินิจฉัยพวกเขา เหมือนอย่างประชาชาติอื่นๆซามูเอลก็ไม่พอใจ จึงทูลอธิษฐานต่อพระเจ้า พระเจ้าตอบว่าให้ทำตามที่ประชาชนขอ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้กำลังละทิ้งซามูเอล แต่ละทิ้งพระเจ้า ไม่ให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์เหนือพวกเขา แต่ซามูเอล ตักเตือนพวกเขาอย่างจริงจังและสำแดงให้พวกเขาทราบถึงกฎของกษัตริย์ที่จะครอบครองพวกเขา ซามูเอลอธิบายให้ประชาชนฟังว่า สิทธิ์ของพระราชาคือพระราชาจะเกณฑ์พวกบุตรชายของพวกเขาไปเป็นทหาร และจะนำบุตรสาวของพวกเขาไปเป็นคนรับใช้ จะเอานาเอาสวนเอาที่ดีที่สุดพวกเขายกให้แก่ข้าราชการของพระองค์ พระองค์จะเก็บภาษีข้าวของและผลองุ่นจากพวกเขา พระองค์จะเอาคนใช้ชายและหญิงและลาของพวกเขาไปทำงานของพระองค์ และในวันนั้นเมื่อพวกเขามาร้องทูล ร้องทุกข์เรื่องพระราชา พระยาเวห์จะไม่ทรงตอบพวกเขา แต่ประชาชนก็ยังยืนกรานที่จะขอมีพระราชาที่เป็นมนุษย์ปกครองพวกเขา เพื่อเพียงแค่ให้ตนเองได้เหมือนประเทศชาติอื่นๆ พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่าให้ตั้งกษัตริย์องค์หนึ่งในพวกเขา แล้วซามูเอลจึงให้ทุกคนกลับไปยังเมืองของตน ซึ่งในข้อที่ 10 ถึง 18 เป็นสิ่งที่อิสราเอลต้องจ่ายเมื่ออยากมีกษัตริย์ ซามูเอลจึงเอาพระดำรัสทั้งสิ้นของพระเจ้ามากล่าวแก่ประชาชน ผู้ร้องขอให้ท่านตั้งพระราชา ท่านกล่าวว่านี่เป็นวิธีของพระราชา ผู้ที่จะครอบครองพวกเจ้า พระราชาจะเกณฑ์บุตรชายของเจ้าทั้งหลาย และกำหนดให้ประจำรถรบ ให้เป็นพลม้า และให้วิ่งหน้ารถรบของพระองค์ แล้วพระองค์จะตั้งเขาให้เป็นนายพันใน50 คนของพระองค์ ให้บางคนไถที่ดินของพระองค์เกี่ยวข้าวและทำศัสตราวุธ เครื่องใช้รบ พระองค์จะนำบุตรสาวของเจ้าไปเป็นผู้ปรุงเครื่องหอม ทำครัวและขนม พระองค์จะเอานาเอาสวนองุ่นเอาสวนมะกอกเทศที่ดีที่สุดของท่านและลาของท่านไปทำงานของพระองค์ พระองค์จะชัก1 ใน 10ของฝูงสัตว์ของท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นทาสของพระองค์ คำพูดที่บันทึกไว้ในข้อที่ 10 ถึง 18 นี้ ไม่ใช่คำพูดทั้งหมดของ ซามูเอล แต่เป็นสิ่งที่ผู้เขียนต้องการย้ำให้เห็นในฐานะผู้อ่าน ซึ่งในข้อที่ 10 บ่งบอกชัดเจนว่าซามูเอลเอาพระดำรัสทั้งสิ้นของพระเจ้ามาบอกแก่ประชาชน ซามูเอลจึงได้บอกกับประชาชนในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับท่านในข้อที่ 7 ถึง 9 และอาจจะมีคำพูดที่มากกว่านี้ที่ไม่ได้บันทึกไว้ แต่ผู้เขียนต้องการให้เราดูเป็นถ้อยคำพิเศษทั้งหมดในข้อที่ 10 ถึง 18 ว่านี่เป็นหัวใจของตอนนี้ หรืออย่างน้อยเป็นส่วนสำคัญของคำตอบที่ให้กับอิสราเอลผู้ที่ต้องการมีกษัตริย์ พระเจ้าของเรามีบรรดาอาสาสมัครที่อยากติดตามพระองค์สำหรับบุคคลเหล่านี้ พระองค์มีคำเตือนสำหรับพวกเขา คือพระเยซูคริสต์ทรงเตือนผู้ที่อยากติดตามพระองค์ให้นึกถึงราคาที่ต้องจ่าย ในลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 57 ถึง 62 และบทที่ 14 ข้อที่ 25 ถึง 35 ซามูเอลก็กำลังทำสิ่งนี้เดียวกัน คือผลักดันให้ประชาชนใช้ความคิดสำหรับราคาที่ต้องจ่าย ในการมีกษัตริย์ คำสำคัญคำเดียวที่ซามูเอลพูดมาทั้งหมดสรุปคือ กษัตริย์มีมาเพื่อมาเอาไม่ใช่มาปกครอง อิสราเอลเรียกร้องให้มีระบบกษัตริย์ในราคาที่แพงมาก ซามูเอลจึงต้องแจกแจงรายละเอียด ของการมีกษัตริย์ให้ฟัง แล้วมันก็แพงมาก ในการที่จะเข้าใจถึงความแพงของกษัตริย์นี้ คือเราต้องกลับไปทบทวนความจำในสมัยของผู้วินิจฉัยปกครอง ว่าเป็นเช่นไร ในพระธรรมผู้วินิจฉัยไม่มีกษัตริย์ ไม่มีพระราชา ไม่มีกองกำลังทางทหาร เมื่ออิสราเอลถูกโจมตี มีการเรียกอาสาสมัครเข้ารบ โดยมีกองกำลังหนุนและเสบียงจากครอบครัวผู้ที่ออกไปรบ ใน1ซามูเอลบทที่ 17 ข้อที่ 17 ถึง 22 ไม่ต้องมีที่ทำการอำเภอ ที่ทำการทหาร คณะที่ปรึกษา ให้คำแนะนำผู้รับใช้หรือบรรดาพนักงานเพื่อสนับสนุน ให้ระบบการปกครองของกษัตริย์ดำเนินไปได้ ที่จริงระบบเดิมนั้นไม่มีพิธีอันใดมาก มีเฉพาะกิจเท่านั้น และราคาถูกมาก เพราะว่าพวกเขาเดิมทีมีพระเจ้าเป็นกษัตริย์ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด อย่างที่เห็นชัดเจนในพระธรรมผู้วินิจฉัยจาก1ซามูเอลบทที่ 7 ถ้านำระบบปกครอง ประเทศชนิดที่งบประมาณต่ำมาเปรียบเทียบกับกษัตริย์ที่อิสราเอลร้องขอในบริบทนี้ จะเห็นได้ว่ามันต่างกันมาก การที่จะมีกษัตริย์นำออกไปรบ นั่นแปลว่าต้องมีกองทัพ ทันทีที่อิสราเอลมีกษัตริย์ ชีวิตการทำไร่นา และ การทำสวนจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก เพราะกษัตริย์จะเกณฑ์บุตรชายไปเป็นทหาร ให้ไปเป็นพลขับ ไปขี่ม้าไปเป็นทหารราบ หรือเป็นพนักงานทำหน้าที่ต่างๆ อีกหลายส่วนของกองทัพ และที่สำคัญคือกองทัพต้องมีเสบียง จะต้องมีการระดมคนทำไร่ทำนาของเข้าสู่กองของกองทัพ ปลูกสร้างสถานที่ราชการ ดูแลซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ในการรบ นี่ยังไม่รวมถึงเกี่ยวข้องกับทหารไม่ว่าจะเป็นเสื้ออุปกรณ์ ต่างๆ ไม่เพียงแต่บรรดาบุตรชายเท่านั้นที่จะต้องถูกเกณฑ์ บรรดาบุตรสาวที่เคยรับใช้บิดาในบ้านในเรือน จะต้องถูกเกณฑ์ไปอยู่ในวัง ไปรับใช้ในวัง โดยไม่ว่าจะทำเครื่องหอมบำรุงความสะอาด ทำอาหารหรืองานเลี้ยงก็ตาม ราคานี้แพงซึ่งยังไม่รวมถึงการสูญเสียบุตรชายบุตรหญิงหรือ กองสำคัญของบ้านไปรับใช้กษัตริย์ แต่อีกนัยหนึ่งหมายความว่าการที่เขาต้องการกษัตริย์นั้น กษัตริย์ของอิสราเอลจะต้องกินดีอยู่ดี จึงต้องมีการเก็บภาษีทุกอย่างจากอิสราเอล ที่หามาได้ ผลผลิตที่ดีที่สุดจากไร่นาของตนเองเข้าสู่พระราชวัง สวนองุ่นและที่ดินที่สวยตกเป็นของพวกกษัตริย์ การกินอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ที่ทุกครอบครัวเคยมี ต้องแบ่งปันไปสู่บรรดาข้าราชการ และผู้รับใช้หรือพวกข้าราชการทหาร เพราะเขาก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน ประชาชนจึงต้องเป็นผู้จ่าย1 ใน 10ของพืชพันธุ์ที่ดีที่สุด ต้องไปเป็นของพวกข้าราชการ หรือบางพื้นที่กษัตริย์ยึดเอาไปจากประชาชน กษัตริย์ต้องมีผู้รับใช้จึงจะต้องมีบุตรชายบุตรหญิงที่ดีที่สุดของอิสราเอลมารับใช้ท่าน และกษัตริย์ยังต้องมีสัตว์ใช้งานและสัตว์ทำเป็นอาหารจำนวนมาก ต้องมีลาไว้สำหรับไถนาของกษัตริย์ ซึ่งนาเดิมของประชาชน เรื่องจริงก็คือเมื่อประชาชนได้กษัตริย์มาปกครอง พวกเขาจะถูกปกครองเมื่อก่อนเคยมีอิสระเสรี จะกลายเป็นทาสของกษัตริย์ทันที กว่าที่พวกเขาจะค้นพบว่าได้ทำอะไรลงไป มันก็สายเกินไปที่กว่าที่จะกลับไปแก้ประวัติศาสตร์นั้นแล้ว วันหนึ่งข้างหน้าอิสราเอลจะร้องทูลขอให้พระเจ้าช่วย เพราะถูกกดดันจากกษัตริย์ที่ตนเองอยากได้นัก แต่พระเจ้าจะไม่ฟัง เพราะพวกเขาเองเต็มใจเข้าสู่ภาวะสถานการณ์การเป็นทาส ทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอก นั่นเป็นคำพูดของพระเจ้าที่ตรัสให้กับอิสราเอล คำพูดของพระเจ้าที่ตรัสให้กับซามูเอลเพื่อมาตักเตือน อิสราเอล แต่พวกเขาไม่สนคำตักเตือนใดๆทั้งสิ้นที่มาจากพระเจ้า เพียงแค่ต้องการให้เขามีกษัตริย์เหมือนประเทศชาติอื่นๆ พวกเขาลืมในสิ่งที่พระเจ้าเคยทำให้ ว่าพระองค์ทรงทำอะไรที่ดีให้กับพวกเขามากมายโดยที่ไม่ต้องแลกอะไรเลย ส่วนในข้อที่ 19 ถึง 22 พวกเขาได้ในสิ่งที่ต้องการ คือพระเจ้าตรัสให้ซามูเอลทำตามในสิ่งที่เขาร้องขอ คือการแต่งตั้งกษัตริย์ แต่ประเทศอิสราเอลต้องการกษัตริย์ ซึ่งซามูเอลตักเตือนอยู่แล้วว่าระบบการปกครองใหญ่ระดับนี้ต้องมาพร้อมกับราคาที่สูงมาก แต่คำเตือนนี้กลับไม่มีผลใดๆต่ออิสราเอล เมื่ออิสราเอลตัดสินใจอยากมีกษัตริย์ ไม่ได้เพียงแค่ผู้นำในของอิสราเอลเท่านั้น แต่หมายถึงประชาชาติทั้งหมดของอิสราเอลที่ต้องการกษัตริย์ ไม่ยอมฟังคำเตือนของซามูเอล พวกเขายืนยันว่าต้องมีกษัตริย์ และพวกเขาก็พูดชัดเจนว่าต้องการให้กษัตริย์ทำสิ่งใด ต้องการให้กษัตริย์มาวินิจฉัยพวกเขา ต้องการให้นำหน้าออกรบ ที่จริงคือเขาต้องการให้กษัตริย์มาวินิจฉัยและต่อสู้เพื่อพวกเขา ซามูเอลนำสิ่งเหล่านี้มาทูลกับพระเจ้า ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าพระเจ้าจะรู้หรือไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน เป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะไม่รู้ พระองค์ทรงรู้ด้วยซ้ำ อาจจะรู้ตั้งแต่ปฐมกาลเลยด้วยซ้ำ แต่ ทำไมเรายังต้องอธิษฐานหรือบอกเล่าในสิ่งที่พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วให้กับพระองค์ ในเมื่อพระเจ้ารู้ ทุกอย่างที่เราต้องการ ซึ่งในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 32 บอกว่า เพราะคนที่ไม่มีพระเจ้าขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้ และพระบิดาของท่านในสวรรค์ ทรงทราบว่าท่านจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นเพราะพระเจ้าต้องฟังทุกอย่างจากเรา ถึงจะทราบเรื่อง แต่เป็นเพราะว่าเราต้องการพระเจ้า เราต้องการพระองค์ เราต้องการนำภาระของเรามอบไว้ให้กับพระองค์ ซามูเอลทูลทุกสิ่งที่ประชาชนพูด ไม่ใช่เพราะต้องการให้พระเจ้าทราบเท่านั้น แต่เป็นเพราะซามูเอลต้องการใกล้ชิดและพูดคุยกับพระเจ้า เมื่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของซามูเอล พระองค์สั่งอีกครั้งให้ท่านทำตามที่ประชาชนร้องขอ ดังนั้นแม้ยังไม่รู้ว่าผู้ใดจะมาเป็นกษัตริย์ในตอนนั้น แต่ซามูเอลก็ได้บอกให้ทุกคนให้กลับไปบ้านไปก่อน จนกว่าพระองค์จะกำหนดแต่งตั้งผู้ที่จะมาเป็นกษัตริย์ ทุกคนคะมันน่าสนใจอีกในหนึ่งมันก็ยังมีความแปลกที่ว่าทำไม อิสราเอลถึงต้องการให้คนมาเป็นกษัตริย์ของเขา ซึ่ง มันไม่มีทางเป็นไปได้และราคาของความพยายามนี้เป็นค่ามหาศาลมากๆที่ประเมินไม่ได้หนทางของพระเจ้าซึ่งแตกต่างกับของอิสราเอลเป็นอย่างมากหนทางของพระเจ้าคือพระเจ้าต้องการจะส่งพระเจ้าที่เป็นมนุษย์หรือมนุษย์ที่เป็นพระเจ้าเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากความบาป และการปกครองโลกนี้ในฐานะกษัตริย์ในอาณาจักรของพระองค์ พระเมสสิยาที่ทรงสัญญาไว้ กษัตริย์ พระองค์นี้ ที่มีคำพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า จะมาเป็นพระเจ้าและเป็นทั้งมนุษย์ ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ได้แต่คือองค์พระเยซูคริสต์ของเรานั่นเองแต่น่ากลับเสียดายที่ชนชาตินี้ลืมในสิ่งที่พระเจ้าให้ลืมพระสัญญาของพระเจ้าลืมในสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องจ่ายเลยในการที่จะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเพียงแค่แลกกับความเชื่อเท่านั้นแต่ พวกเขา และความดื้อนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นความดื้อครั้งแรกของอิสราเอลแต่คิดว่าครั้งนี้การดื้อของอิสราเอลก็คงจะสะเทือนพระทัยพระเจ้าเป็นอย่างมากที่ลูกปฏิเสธพ่อ ปฏิเสธพระเจ้าให้เป็นกษัตริย์ของพวกเขา แต่เขายินดีที่อยากมีมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมาเหมือนกับพวกเขาให้มาเป็นกษัตริย์เหมือนพวกเราให้เป็นกษัตริย์เหนือพวกเขาพี่น้องครับ พระคัมภีร์ก็ยังพูดอีกใช่ไหมคะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แล้วสิ่งที่เขาจ่ายในตอนนี้นั่นเป็นสิ่งที่เขาแลกมาเพื่ออยากมีกษัตริย์แต่พี่น้องคิดดูว่าชีวิตหลังจากความตายนี้พระเจ้าพูดอย่างชัดเจนคนที่ไม่มีพระเจ้าจะไม่ได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ นั่นทำให้เห็นภาพของการที่ การดำเนินชีวิตของคริสเตียนหรือใครหลายๆคนที่จะต้องมีราคาจ่ายของมันเสมอไม่ใช่ว่าจะดำเนินชีวิตในพระเจ้าแต่ว่าไม่ทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าก็ท้ายที่สุดเมื่อการพิพากษามาถึงมันก็เราก็ต้องจ่ายในราคาที่เราทำใช่ไหมคะพระคัมภีร์พูดว่าหว่านอะไรก็ได้อันนั้นเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น นี่ก็ย้ำเตือนของให้กับเราเหมือนกันว่า อิสราเอลในตอนนั้นดื้อมากและในตอนนี้ก็คงจะดื้อเหมือนกันทำให้เรานึกถึงความดื้อบางอย่างของเราที่เราอาจจะมีการต่อรองกับพระเจ้าหรืออาจจะยอมแลกกับพระเจ้าดังนั้น ขอให้อย่าเป็นเช่นนี้ในผู้รับใช้ของพระเจ้าในผู้เชื่อในพระเจ้าเลยนะคะเพราะว่า พระเจ้าเตรียมแผ่นดินสวรรค์ไว้ให้เราทุกคนเพื่อที่อยากให้เราทุกคนอยู่กับพระเจ้า แต่เคยมีคนพูดว่านรกเป็นที่คับแคบแต่คนกลับมีเยอะกว่าในสวรรค์ที่กว้างขวาง อย่าให้เป็นแบบนั้นในหมู่ผู้เชื่อเราทุกคนเลยนะคะ